ทำอะไรก็ได้ให้ลูกมีความสุขประโยคนี้นะครับผมได้ยินค่อนข้างบ่อยนะครับเวลาที่ผู้ปกครองมาปรึกษา เพราะว่าพ่อแม่หลายคนก็ยึดเป็นแนวทางหลักในการเลี้ยงลูกเลยนะครับแต่พอไปใช้กับเรื่องการเรียนครับเราใช้มุมนี้เนี่ยอย่างเดียวไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ผิดนะครับมีความน่ากังวลเหมือนกันนะครับเรียนสบายๆให้ลูกมีความสุขไปก่อนไม่เร่งไม่กดดัน เราเองกำลังสร้างให้สมองเกลียดการเรียนรู้อยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าทุกการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยมักจะต้องมีเรื่องท้าทายให้เกิดขึ้นเสมอ ในการฝึกฝนมันต้องใช้ความอดทนความยากลำบาก ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำบางเรื่องไม่ได้สนุกนะและบางอย่างที่เราเรียนรู้นะครับเรายังไม่รู้เลยว่าทำเรื่องนี้ไปทำไมเรียนไปทำไมมีประโยชน์ในชีวิตด้วยเหรอการเรียนรู้ครับบางครั้งมันต้องลองผิดลองถูกเสียเวลาก็มีครับฉะนั้นนะครับพ่อแม่นะครับเราก็ไม่ควรจะเอาเรื่องความสุขยึดให้กับเด็กเพียงอย่างเดียวมันจะกลายเป็นว่าเรานี่แหละครับทำให้เด็กเรียนรู้ไม่เป็นวัยเรียนครับเป็นวัยที่เขาจะต้อง มีความสุขจากการที่ต้องพัฒนาตัวเองด้วยความสุขนี้นะครับเกิดจากความท้าทายผ่านความยากลำบากแล้วก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรค เขาก็จะเห็นทักษะตัวเขาเองครับที่มีเพิ่มมากขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เขาก็จะเกิดความรู้สึกดีกับตัวเองมีความภูมิใจในตัวเองทักษะการเรียนรู้ครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งทักษะชีวิตที่สำคัญมากๆนะครับที่เราต้องฝึกเขานะครับ